สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลา เจ็ด วัน <laughs> ค่อนข้างจะนานฮะแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่ผมเพิ่งมากลับมาเล่นตั้งแต่ re-rank เลย ก็ผมก็ก่อนหน้านะผมก็กลับมาอยู่เล่น สองสาม ตาผมก็ออกนะ แต่คลิปนี้ผมจะตั้งใจมาลง YouTube เลย แล้วก็คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะที่ผมที่เพื่อนผมตายแต่ต้นเกม <laughs> ทิ้งให้ผมเหลืออยู่คนเดียว แล้วคือประเด็นก็คือเหลือผมคนเดียวแล้วเพื่อนเขาออกกันหมดด้วยนะ แล้วก็มาลองดูกันว่าว่าผมจะได้ Booyah หรือเปล่าฮะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะทุกคนไป let's go ดูเหมือนกับว่าเราจะได้แดนด่านแดนชำระบาปทุกคน
ไปตรงนั้น
ลงเมืองประจำแล้วกันนะ เมืองนี้ผมลงประจำอุ้ยมันกับเบอร์สามเบอร์สี่จะมาด้วยกัน <laughs> เพื่อนเขาแยกละ ไม่เป็นไรฮะ ผมลงคนเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกัน late game แล้วกันโอ้โหคนโคตรเยอะเลย
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
<laughs> กูจะรอดไหมเนี่ย เบอร์สองตามมาด้วยว่ะทุกคน เบอร์สองใจแม่งได้ว่ะ <laughs> เอาเอาเบอร์สองเรื่องฉีกหนีแล้วฮะโอ้โหคนโคตรเยอะเลย มีเป็นสิบแล้วเนี่ย เมืองเดียว
ได้ปืนแล้ว
โอ้โหสองยาวครับสวย ได้ปืนช้าแล้วทุกคน สองก็บอก <laughs> นี่แน่ <laughs> เอ็ม เค ซุกี้กันมาอยากกินซุกี้พอดีเลย ไปละ <laughs> เพื่อนมันตามตูดมาแน่เลย ถ้าเป็นผมผมก็โกรธอะยิงเพื่อนผมตายอะวิมีคนอยู่บนบ้านด้วยทุกคนเห็นไหมบ้านข้างหน้าผมอะที่มีชุดเกราะเบี้ยวสองอะเห็นไหมหน้าระเบียงเลย มันดักผมแน่นอน
นะ
ไอตัวนี้มันรู้ละอุ้ยอืมไอตัวนี้มันรู้แล้วผมอยู่ตรงนี้นะ ตัวแรกมันก็ยิงมาเหมือนกัน
เขาบอกต้อง
มันไม่โผล่มาเลยว่ะ เอาจริงๆผมมีปืนยิงไกลแล้วเนี่ย เอาให้มันโดด มันโดด อือหือเสียดาย ถ้าเป็นปืนยิงไกลแล้วก็ <laughs> น่าจะเข้าหัว ไปไหนละ มันหนีไปจังวะ อุ๊ย เจอพ่อหนุ่มกางเกงส้ม อืม ดาวฮู้ฮู้สวย สามดีกว่า นี่เนี่ย ได้ไอวอลมาเพิ่มอีกสองอันนะทุกคน รีบเก็บของเลย เปลี่ยนเป็นปืนอาร์คดีกว่าครับ อุ๊ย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 อื้อหือเกือบตาย อุ้ย ต้องกดเป็นผีกระสือเลย <laughs> ถ้ามันเป็นผีตายแน่ ตอนนี้ผมก็อยู่แรงไม่สูงมากทุกคนน่าจะอยู่แพลตินัมกำลังจะขึ้น diamond นะ ตานี้จบผมน่าจะขึ้น diamond เลย ไอตัวนี้มันวิ่งมาที่กำแพงละ ไอตัวนี้เป็นตัวเสื้อขาวตอนแรกที่ผมมันโดดจากหน้าระเบียงมาเนี่ย <laughs> ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ชาร์จด้วยสองยาวแม่งเลย
ดีเจ
มันรู้เหลี่ยมอ่ะไอ้นี่มันรู้เหลี่ยมเยอะมากเลยเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดโดด <laughs> โดนตัวฝั่งนู้นยิง โอ้โหสวย มา รีบจัดการเลย รีบจัดการเลยครับ อุ้ย สกาเลเวลสองเลยว่ะทุกคน สกาผมไม่มี skin นะเนี่ยผมก็เลยอาจจะไม่เล่นนะ เดี๋ยวเจอปืน เอ็ก เอ็ม แปด เดี๋ยวเปลี่ยนปืนดีกว่า มาเราค่อยๆดันไปดีกว่า เหมือนกับว่ามันจะยิงกันตรงหน้าเรานะยิงกันไม่เลิกเลยอ่ะ ผมได้มาแล้วสามตัว อุ้ยเบอร์สองเบอร์สี่ตายแล้วอ้าวเบอร์สี่ออกไปแล้ว <laughs> ล่าสุดมีคนออกแล้ว เอาเจอแล้ว เอ็ก เอ็ม แปด รู้สึกว่าตานี้กับมันจะมีแววว่าผมจะเหลือคนเดียว ตอนนี้เหลือเบอร์สามเนี่ยเบอร์สามอยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่โคตรไกลเลยสี่ร้อยเมตร ดักยิงฟรีแถวนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ไงยิงฟรี อือหือสวย พี ห้า <laughs> โอ้โหสวยได้แล้วหนึ่งตัว มันต้องแค้นแน่ตีเนี่ยโดนผมลาดมันต้องแค้นแน่ เพื่อนเขาบอกให้ชุบอุ้ยเพื่อนเขาตายหมดเลยเหรอ เบอร์สี่ออกละเดี๋ยวผมต้องไปชุบเพื่อนก่อนนะ แป๊บนะเพื่อนใจเย็นนะ ไม่รู้ว่าตี้ข้างหน้ามันจะมาไม้ไหน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมาดันมาหรือเปล่าเนี่ย ไอ้วอเต็มเลยว่ะฝั่งโน้นอ่ะ เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน น่าชุบได้คนเดียวอ่ะเสี่ยงดวงแล้วกันนะ โอเคชุบเพื่อนได้คนหนึ่ง <laughs> จะไม่เหงาละ แต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนคนหนึ่งเล่นกับเรา อ่าอุ๊ย ของเต็ม โอ้โหเคลียร์กระสุนก่อนนะ ลูกซองผมใกล้จะหมดละ โอเค สามสิบนัดผมว่าโอเคอยู่ครับ ยิงได้อีกสักพักยาวเลย เฮ้ยเบอร์สองลงตอนนั้นถ้าเบอร์สองไม่โดนยิงแสดงว่าไอ้ตี้เมื่อกี้มันน่าจะหนีไปแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปเก็บศพแถวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยศพ เอ เค ด้วยว่ะเฮ้ยโอ้โหเบอร์สองดาวเลย เฮ้ยตีนี้มันเอาเรื่องว่ะ มันยิงคมว่ะตีเนี้ยอุ้ยโอ้โหอูซี่ <laughs> โอ้โหผมไม่อยากจะโม้เลยเอาอูซี่ยิงระยะไกล <laughs> ใครเป็นเหมือนผมนะ เวลามันจะยิงอ่ะลืมดูปืนไง มันปิดปืนนะเอาปืนยิงใกล้มายิงไกลเลย บางครั้งผมก็เอาลูกซองยิง <laughs> อุ้ย เฮ้ยมันดันมาใกล้มากเลยว่ะ โอ้โหด้านหลังมีคนหนึ่งครับเปิด ความหวังหมู่บ้านว่ะ ไปไหนวะ อุ้ยนี่ไงอุ้ยเดี๋ยว โดนตัวนี้มันยิง ไอตัวความหวังหมู่บ้านเนี่ยไอตัวเนี้ย สองหนึ่งอะไหวไหมเนี่ยรู้คนละตีอ้าวมันหนีไปละเฮ้ยคนละตีว่ะ <laughs> มันหนี โอ้โหมันหนีไปโคตรไกลละสุดขอบตา เอาเอาเอาระเบิดไปกินอือหือเจ็บเจ็บมากโอ้โหช้าละ อุ้ย สเต็ปมันได้ว่ะ <laughs> เข้าบ้านไปละ ดักหน้ามัน โอ้โหสวยหมดตี้ฮะ เหรียญมีอยู่เหรียญกี่ร้อยนะอ้าวเอาเหรียญร้อยเดียว โอ้เพื่อนชุบไม่ได้มั้งเนี่ยโอ้โหเบอร์สามออกไปแล้วฮะเหลือเบอร์สองอุ้ยอุ้ยระเบิด โอ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นผีกระสือหนีละ ไอ้ตี้เมื่อกี้แน่นอนไอ้ตี้ยิงเบอร์สองแน่นอนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเกือบตาย ดีนะผมตั้งไอ้วอลไว้ ผมไปตั้งหลักก่อนนะ มันยิงกัน <laughs> มันยิงกันละ น่าอยู่ด้านหลังอุ้ยอืมอืมใจเย็นใจเย็น ดันมาดันมาแบบนี้โอ้ยเฮียมันกลางไอ้วอ โอ้โหสวยดีมันเอาสกายิง นี่มันมือสไนนี่วะมือสไนนี่วะ โสดนะบอกใครวะ <laughs> มึงบอกใครเนี่ย ตั้งชื่อโคตรเท่ โสดนะอุ้ย มีเสียงเท้านั่นไงเพื่อนมาวิ่งมาละ เพื่อนมาวิ่งมาเก็บศพตัวเพื่อนมัน ไปไหนละนี่ไงนี่ไงวิ่งไงหนูหนูนี่ไงเนี่ย โอ้โหสวยเข้าหัวสามหน้าสุดท้าย อุ้ยไม่ตายต้องชาร์จแล้วป่ะ โอ้โหหมดตีแล้วฮะ แก้มนุ่ม <laughs> แก้มโคตรนุ่มเลย มีการระเบิดด้วยทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้ผมมีการระเบิดกัน ผมต้องรีบปั๊มยาซ่อมก่อนดีกว่า เมืองเดียวไอ้เหี้ยอุ้ยระเบิด เกือบตายเมืองเดียวแปดคิวไอ้บ้าแทบไม่ได้ไปไหนเลย โอ้โหโคตรเดือดเลย อ๋อเดี๋ยวเราเคลียร์กระเป๋านะกระเป๋าอยู่กระสุนมีอยู่ร้อยยี่สิบห้าเองอะ ขอเก็บกระสุนเพิ่มกันนะ คนเหลือตั้งสิบเจ็ดคนแน่ เพื่อนเขาออกกันหมดละ มีคนโดดมีคนโดดมาตรงนี้ หนีดีกว่า <laughs> เยอะเยอะมากเลยหาที่เล่นก่อนนะฮะ บนบ้านแถวนี้น่าจะเล่นได้อยู่ ไปละฮู้ฮู้ ตั้งไอวอลโชว์ไปหนึ่งดอก <laughs> ตั้งไอวอลโคตรจ๋า อุ้ยนั่นไงนั่นไงยิงใครอยู่ไม่รู้อะยิงใครไม่รู้โอ้โหสวยเอาตัวเดิมเหรอ สวย พี ห้าโดนผมยิงไปรอบสองน่ะ เอาเอาเอาดาวน้ำสี่ เพื่อนมาไหม อุ๊ยจะซ้ำซะหน่อย เขินเลยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวมาโอ้เจ็บมาก โอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ยเล่าของไม่ติดด้วย เอาปืนไฟ ตั้งโอ้โหตายเลยหมดตี้ โอ้โหสิบเอ็ดตัว เมืองเดียวแทบไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย เดินชำระบาปนี่มันบาปของจริงเลยว่ะยิงคนโคตรเยอะ <laughs> อุ้ยมีตัววิ่งมาเป็นไง มันวิ่งมาแล้ว เราต้องเงียบเข้าไว้นะเงียบเข้าไว้ วิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งวิ่งมาจริงด้วย ไม่เข้าหัวไม่เข้าหัว โอ้โหเข้าหัวหน้าสุดท้ายแตก โอ้โหมันวิ่งจากนอกวงมาแน่เลย อ่าอุ้ยมันยังไม่ตายว่ะอุ้ยนั่นไงตีมันมาแล้ว ไอ้เหี้ย มึงดูจังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โดดเข้าหน้าต่างไม่ได้ เป็นเหมือนผมเลย โดดเข้าหน้าต่างไม่โอ้โหสิบสามคิว ไอ้บ้าเมืองเดียวสิบสามคิวเลยเหรอ มึงโคตรโหดเลย โอ้โหเหลืออยู่ห้าคนโอ้โหมาเป็นตี้เลยว่ะ ดูทรงละไม่เวียวจะโดนลุมแน่ เดี๋ยวขอจับคนช้าโอ้โหตัวนี้วิ่งไปชุบเพื่อนแน่นอน นั่นไงวิ่งไปโน่นละ ไอตัวที่มาฝั่งนี้ผมยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย นี่ไงนี่ไงอยู่รั้วกำแพงเลย รั้วกำแพงไม้สีขาวนะ <laughs> ไม่ใช่รั้วกำแพงปูนได้ไงวิ่งมาละ เก็บของเก็บของอุ้ยไม่เข้าหัว ซูม ซูมระยะเข้าสโคประยะใกล้ เอาปืนไฟไปกินเอาปืนไฟไปกินดาวดาวอุ้ยมีตัวโดดออกมา อะไรวะเนี่ย ซ้ำก่อนซ้ำก่อน โอ้โหมันชาร์จกัน ไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรยิงฟรีหมดไปแล้วหนึ่งตี้ เหลือตัวฝั่งนี้เหลือตัวฝั่งนี้ ยิงโคตรฟรี สิบสี่ตัวเฮ้ย แสดงผมโดนลัดไปดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหี้ยโดนลัดจริงด้วย มึงจะลัดมึงลัดกู มึงลัดกูเอาระเบิดไปกิน โอ้โหสวยดาวไปหนึ่งฮะ ดาวดาวดาว ดาวไปดีครับรออะไรสามสามอุ้ยมีตัวมา เฮียไกลหัวไม่ทันโอ้โหเสียดาย กลางไอ้หัวไม่ทันน่ะ กดปุ่มนั่งไม่ทัน เสร็จมันจนได้ มาถึงแค่ท็อปสามเองอะ ได้ที่สามไปครอง โอ้โหไอตัวนี้มันยังไม่ตายนี่หว่ามันโคตรถึกเลยอะ มันดาวนานมากแล้วนะไอตัวเนี้ย แข็งเสื้อโคตรเหมือนกันเลย โอเคขึ้นแรงไดมอนด์ไปที่เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหสิบห้าตัว